สำบายดีพี่น้อง เช้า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 ทีมงานเรายัง เก็บเวทีอยู่พี่น้องยังเก็บเวทีอยู่ ที่บ้านท่าม่วง ตึกบุรีรัมย์พี่น้องรถดูดซ่วมเหม็นกุ้มทีบพี่น้องเอ้ยนี่บ้านเพิ่นมีระเบียบวาทศิลป์อีกเด้อพี่น้อง นั่นเอ้ยไอ้ย่าม่วน
ค่ะค่ะค่ะแย่
เอาใช่ไหมไม่ไปแบบอยู่
เต้นโลดล่ะเต้นโลด
ยกห้าเอาแม่เต้นแม่เรื่องเราเอาแตงโมก็ไม่ขายสิ
มีปีเท่าไหร่เย่นี่กี่บ่
ปิ้งตับค่ะปิ้งตับ
แปดหาเอา
ปิ้งตับค่ะปิ้งตับ
ปิ้งตับ
เอาเข่าน้ำเด็ด
ปิ้งตับค่ะปิ้งตับ
ห่อหนึ่งก็ได้
แม่เขาเอาปิ้งตับไปกินปะ
คืออยู่เด้นะเอาปิ้งตับนั่น
ไม่อยากบ่
นี่นี่พ่วง
เอาเจ็ดสิบบาท
เขาเจ้าของของผมเขา
ฮะ
เอาเจ็ดสิบ
เจ้าใช่ไหม
เอา
แม่ดมในหยังเดียว
แม่ที่พอเล่าอันเล่ากาแฟเนาะเอาเราก็เอากาแฟเนาะ
ซอยซื้อนะจ้า
ซอยซื้อแหน่จ้า
ธุรกิจในครอบครัว
กำลังซื้ออยู่นี่ล่ะติ
ซอยหน้าจ้าซื้อซอยหลานนะห้าสิบหกสิบอันนี้ของหกสิบแปดสิบจ้า
คุณอีกเดียวว่าใช่ไหม
คุณได้ค่ะน้อง
เนี่ยไปเลยเออว่าเลย
อันนี้พี่แถมนะน้องเดี๋ยวอันนี้พี่แถมนะกูเลิศ
ค่ะ
เอออันนี้อันนี้
ได้เป็นพีได้เป็นพี
อันนี้ของไผ่เนี่ยย้ายของไผ่เนี่ยของไผ่เนี่ย
บะมี่จ้า ยังบะมี่เจ้าของท่านนี่กับบะมี่เจ้าของแล้วจ้า
ในห้องอะไรแหบเนาะ
อืม
พิมอย่าทำน้องสิ
อะไรเหรอ
ทำไมรังแกน้องอย่าทำ
นี่ล่ะพวงอันนี้ล่ะมันแหมแล้วล่ะลูก
เดี๋ยว
เฮ้ย
พวง
โอเคจ้า
พอไปห้องจังใหม่
จังหวัดก่อนแปดสิบ
ห้องจัง
ไม่ละจักบาทเนี่ย
ไม่ได้สิบบาท
ไม่ละสิบบาทจ้า
บ่อันนี้มันแหมดีแล้วแม่ว่า
เอออันนี้ อันนี้ อันอันนี้บ่
เออ เออ นี่ล่ะสองอันนี่ล่ะพอ
เอาหาไว้พ่อเนาะ
เออ
เอา
เนาะ
ของหลักข้าวเหนียวห่อหนึงเด้อ
เอา
พอหยุดไปใส่ละแม่
พอหยุดแล้วกำลังเมียนกัน
อ๋อ
เก็บของอยู่จ้ะ
ห้าสิบอันนี้ก็ใช่ใช่ไหมคะไม่พอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ห้าห้า
ไม่ใช่นะคะ อันนี้อย่างเดียว
ห้าไม้พอ ผักพ่อเราไหมเนาะ
ห้าสิบบาทจ้า
แต่ไม่เยี่ยนนี้มากิน
อุ้ยเลิศนะแม่คอย
ไปเร็วไปไปกันเล่ามา
อันนั้นแม่หยังสมงัวบ่
สมมุติว่า อันนี้สิบห้ายี่สิบค่ะ
เอาบ่แมวบ่เอาตั้งแต่พ่อหล่ะเอาตั้งไปกินข้างหน้า
ว่าคอยเป็นเมียเขา
เดี๋ยวแม่สิเป็นผู้จ่ายดอกเบิ่งสมงัวอั่นให้พ่อหยุดจักสองก้อนนั่นน่ะ
เนาะ
เอาเอาเอา
ยิ่งไปกับงานยิ่งเหมือนมากเลยน้องโยกน่ะเหมือนมาก
อะอะสมวนไหน ยายสมวนไหนอะ
สมมติว่าสิบห้าจ้าเหมือนกันหมดเลยอันนั้นยี่สิบ
เอาสองก้อนก็พอ
เอาเอาไหนแม่เอาที่มา
อันนั้นล่ะเออ
นั่นแหละมุ่นนั่นแหละ
ข้าวเหนียวหน่อยข้าวเหนียว
ก่อน
เขาเนี่ยค่าอะไรจ้า
ข้าวเหนียวห่อหนึ่ง
เดี๋ยวจะเอากันเนาะ
โอเค
เนี่ยบ่มีอะไรสู้บ่แม่
ปลาแม่โดมคือจั่งบินข้าม
อะค่ะนั่นเหรอลูก
บินกายกาแท้
เออมันเป็น
ได้ลูกจ้า
ก็ผ่าจ้า
สี่สิบบาทจ้า
เออเออ
ที่สี่สิบก็ก็มัน
จ้า
ปลาบินบินไกลกาบินไกล
นี่เป็นเป็นเก้าสิบ
สี่สิบบาทจ้า
อันนี้รู้ใจมันเหรอ
เอาก็เย็นก็หนาวสิ
พี่พี่โอกินร้อนเด้อเออไม่ใช่นั่นกับ
แม่นี่สมมูมันบ่
กาแฟร้อน
แม่จ้า
เจ้า
โอ้สมจ้าพนาสมมัวอันนี้แม่ดมอีก
หมูมันบ่มากว่าดิแม่หมูมัน
แม่เริ่ม
เรื่อง
ขอบคุณค่ะ
อ่า
แม่ดมมีอะไรบ้างคะ
ข้าวเหนียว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 
ก็เธอกินห่อจ้า
ห่อหนึง ไอ้ตันเฮ็ดท่านี่ให้เบิ่งใหม่แหน่
เอาแม่จะบ่ไปเอาข้าว
อันมันกระดึบกระดึบไปนี่แหม
ฮะ
ของเรา
โอ้
เต้น
เอาไอ้
สวัสดี
ล่ะเต้น
ตันไปทางไหนบุ
ครับผม
เต้นล่ะยาวยาว
แม่ไอ้ตันเราเป็นไอดอลบักหลายคนในเด้วังเตยล่ะ
สามสิบบาทจ้า จ้า
ติไอดอลแบบใดล่ะล่ะ
ว่าไปสละ แล้วกระทายอหย่างบ้าไอ้ตันเฮ็ดสอนเฮ็ดตานี่เนี่ย
อันแยงดากติตะเกามันแยงดาก
อะไร
กระดึบนี่
กระดึบไปเอาตีบหรือเปล่า
บาทจ้า
พี่ไหม
เอาเนี่ยพูดเลย
เอาอย่าง
อะไรนี่น้องมันเอาเหรอได้เนี่ย
ครับครับเอาอีกก็ได้เอาคืนสองใหม่
เอาไปอุ่นน้ำบ่อยบ้าง
บนบนบนมันสิฮอน
ว่ามาก่อน เออ
เอา
เต้นล่ะเต้นโอ้ยม่วนกุบ
เดี๋ยวเดี๋ยวมันเสียบแตงโมพู้นแหล้วกับข้าว
โอ้ยเอาแตงโมกับข้าว
เอาพี่ต่อคือได้แล้วของเขาเหรอ
มีอยู่ตั้ง
เฮ้ยเฮ้ย
เป็นยังไงอาการน่ะ
โอ้ฮะนี่เขียนอะไรไปเนี่ย
เอ้ย เสียงดนตรีพี่น้อง
ได้หยังกินอะ
โอวัลตินร้อน
เก็บไว้ก่อน
จ้า มากับหมอลำล่ะพ่อ วันนี้ไป ไปกาฬสินธุ์จ้า อำเภอห้วยผึ้งห้วยเพิงพ่อห้วยเพิงอำเภอห้วยเพิง
ไอ้ยังก็แม่ท่านไหนก่อน
พ่อแล้วว่าไปเรียนอำเภอใดก็เลยว่าห้วยเพิง
ไม่เพิ่งกาฬสินธุ์แม่
เออ เออ
บ่
กาฬสินธุ์
เมื่อวานนี่ว่าเล่นอยู่คนกันบ่
หมู่บ้านแม่นพ่ออยู่ขอนแก่นจ้ะเอาพ่อแล้วถามหาเรียนอยู่ไสมื้อมื้ออื่น
อ๋อ
ห้วยเพิง
อืม
พูดกาฬสินธุ์สมเด็จพุ่นน่ะ
ครับ
กาฬสินธุ์สมเด็จกุชินารายณ์พุ่นน่ะอำเภอห้วยเพิง มันย้อนอยู่เส้นภูพัน
ไกลๆกุชินารายณ์บ่
พ่อได้เบิ่งหมอลำบ่มื้อคืน
ก็ได้เบิ่งแหน่ล่ะ
เบิ่งแหน่แต่บ่ได้เบิ่งสอดแจ้งติ
อืม อืมบ่ได้เบิ่งสอดแจ้งเพราะว่าอืมบ่มีคนอยู่บ้านกับบ้านมันติดอยู่หม้องนี้นี่นี่
อืม จ้ะมื้อนี้ก็หมอลำหลายมื้อเนาะ
โอ้
มื้อนี้ก็ระเบียบวาทศิลป์
มื้อนี้ก็ระเบียบ
จ้ะโอ้ยมีแต่หมอลำใหญ่
แต่ก็ตอนกลางเว้นน่ะหมู่กระตึมมาแต่สุรินทร์ต่ออีก
อ๋อมื้อนี้ก็มีอีกติพ่อ
หมดมื้อเนาะ
อ๋อตึมกันตรึม
อืม คือสิบ่ได้พักได้ผ่อนหรอวะ
คัน
ไปคุมื้อบ่
ก็เดือนหนึ่งก็ก็สิมีอยู่มื้อหนึ่งจั่งซี้ล่ะพ่อพักแรม
เดือนหนึ่งน่ะ พักนะ
จ้า
คือพักบ่ไปเล่นคือบ่มีงานหรือพักให้ลูกน้องพักจะ
ก็ก็บ่แบบว่าคือจั่งมันไกลจั่งซี้มันก็รับ อั่น งานบ่ได้จั่งซี้แหมพ่อมันไกลกั้น
โอ คือคือคือสมมุติว่า มาเล่นที่ไปเล่นอยู่แถวเลยกรุงเทพไปพุ่นก็เลยรถมันไปมือเดียวมันไปบ่ได้ก็เลย
แม่นก็ มื้อหนึ่งก็จั่งเดินทางจั่งซี้พ่อจ้ะ
เออก็ต้อง เอ่อ
จ่งมื้อหนึ่งไว้เดินทาง
อ่าอ๋อ
เวลาเดินทาง
เออได้ต้องไปแล้วก็ประมาณเก้าโมงเก้าโมงจะกับโพดไง
มื้อนี้แหละรถสิหลายรถหมอลำนี่
กับโพด เพราะว่า
มื้อนี้ระเบียบเพิ่นเล่นอยู่ไสบุ
เพราะว่าเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีงานส่งเขามันจะสามสิบ
ระเบียบมื้อนี้ก็ มันนี่แหละ
จ้า อั่น มื้อวานมื้อคืนนี่พ่อเพิ่นเล่นอยู่ไสบุมื้อคืน
ติดต่อยากก็หมอลำนี่มันปีข้ามปีมันบ่ได้แล้วนะ
จ้า ต้องจองข้ามปีสองปีพู้นล่ะพ่อ
เออ คันคันจองจองเล่นปีนี้ไปจองปีนี้เล่นปีหน้าบ่ได้แล้วนี่ต้องปีหนึ่ง
เอาพี่น้องสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าพวงมณีจ้ะกด อั่น หยุดให้แม่แหน่
นี่บ่
เออ